ดูความสวยงามนะครับ
ไปกินแล้วค่ะ กินด้านในเลยจ้า
ครับ ต่อไปนี้เข้ามาดูด้านในเล่นนะครับ
ไปกินแล้ว
ตุ๊กตากับหมีพูห์นะครับ
คิดว่าแบบเป็นเบอร์
เดี๋ยว <coughs> นางที่ดอกหน้าที่ล่ะ ฉันจะเข้ากล้อง
โอ้
เข้ากล้องบ่ได้ลงยูทูบเด้
หุ่นอะไรลงยูทูบเด้
ตุ๊กตากับหมีพูห์
เดี๋ยว
เอาหันหน้าเบิ่งเนี่ย จะเปิดเบิ่งบ่ได้หัวขวัญเจ้าของเนี่ยนี่
นี่ว่ามันเป็นแวะแต่เบอร์ทั้งหมด เอาเขาก็ทำเป็นหน้าเป็นแบบสีข้างเลย นี่เป็นห้างเองนะ ต้องมีแต่ห้างถึง แล้วก็ดูการกิน ถ้าเป็นวิธีการกินนี่เอง อ๋อ มันเหลือแต่ตรงนี้
นะครับ ต่อไปนี้เราจะเข้ามาดูนะครับ ตามล่าหาทองนะครับ ทอง 10 นะครับ
ก็ได้
เรามาพบกับ
อันนี้เป็นกลางค่ะ
การเจาะลึกนะครับ ทีมงานของเรานะครับ หมอเสง เจาะลึกล่าหาทอง ทอง 10 มาเจอความสวยงามของทอง 10 ครับ
กลางถ้ำเลย
โอ้โห
รักษาความสงบ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ถ่าย เร็วเขาจะถ่ายรูป
ไม่น่าเชื่อเลยว่า ประเทศไทยจะมีแหล่งสวยงามแบบนี้นะครับ
ถ่ายรูปบ่สิลง ติดแบตจะเบิด
ดู อีกคนก็หวงแบตเตอรี่นะครับ ก็แบตหมดนะครับดูความสวยงามครับ
โอ้ยเขามาให้สิว่างามดี
รู้สึกร่มรื่นนะครับร่มเย็นมากเลย ดูนะครับบรรยากาศโดยรอบ ความสวยงาม แล้วก็มีช่างภาพนะครับช่างภาพหล่อๆ ดูในถ้ำนะครับ ทองน่าจะอยู่ในถ้ำนะครับ
ก่อนค่อยไหว้กัน ไหว้หกหกเที่ยนะ เนาะ เอาพองั้นนี่แล้วก็ไหว้เนาะ
โอ้โหทอง10นะครับน่าจะอยู่ในถ้ำไม่รู้ว่าซอกไหนนะครับ
อืม